สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูจ๊ะเอ๋อีกแล้วนะคะ หรือว่าคุณครูฟาริดะบัวศรีอยู่อนุบาล 1/3 ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ประจำมัสยิดบ้านเกาะยวนนะคะ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูในหน่วย สรรหาผีเสื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดู กันว่าผีเสื้อนั้น ความเป็นมาของผีเสื้อนั้นเป็นยังไงนะคะเป็นอะไรมาก่อนหรือว่าอยู่ๆมาก็เป็นผีเสื้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
อันนี้เราเรียนหน่วยสรรหาผีเสื้อนะคะเด็กๆ หน่วยสรรหาผีเสื้อนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ รูปทรงลักษณะของผีเสื้อ ที่อยู่อาศัยของผีเสื้อ อาหารของผีเสื้อ วงจรชีวิตของผีเสื้อ และประโยชน์และโทษของผีเสื้อนะคะเด็กๆ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะเด็กๆ รูปร่างลักษณะของผีเสื้อ สาระที่ควรเรียนรู้ ก็คือบอกรูปร่างลักษณะของผีเสื้อได้นะคะ ผีเสื้อมีหลายชนิด มากมายเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าแต่ละชนิด มีสีที่แตกต่างกันไป ลักษณะของผีเสื้อนะคะ จะมีหนวด มีตา มีปีก มีลำตัว เรื่องที่สองนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของผีเสื้อ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ บอกที่อยู่อาศัยของผีเสื้อได้นะคะเด็กๆ ผีเสื้อเป็นสัตว์ที่มีปีกสวยงาม ผีเสื้ออาศัยตาม ใบไม้ ต้นไม้ และในอากาศนะคะเด็กๆ แล้วก็ที่อื่นๆด้วยนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าถ้าตรงไหนมีผีเสื้ออาศัยอยู่ ตรงนั้นแสดงว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะเด็กๆ เรื่องที่3นะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารของผีเสื้อ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ บอกอาหารของผีเสื้อได้นะคะ ธรรมชาติของผีเสื้อ ผีเสื้อพบเห็นอยู่ทุกหนทุกแห่งนะคะเด็กๆ ผีเสื้อเป็นสัตว์ที่สวยงาม อาหารของผีเสื้อก็คือ น้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากจะเห็นผีเสื้อนะคะ เด็กๆต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องปลูกดอกไม้เยอะๆนะคะ แล้วจะมีผีเสื้อมากินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ที่เด็กๆปลูกไว้นั่นเองค่ะ